สวัสดีค่ะ Salut tout le monde สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ ตอนนี้มาถึงลาวาเลตแล้วนะคะ ก็ออกมาตั้งแต่คืนวันที่เก้านะคะ ตอน flight ห้าทุ่มกว่าๆนะคะ ก็มาถึงที่นี่โดยที่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยนะ แต่ก็มาได้ค่ะ เพราะว่าที่ขอวีซ่าระยะยาวมานะคะ แล้วก็มาต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ที่เยอรมันนะคะ แล้วก็ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าเราตรวจ โควิดนะคะ เราตรวจโควิดก่อนมาทุกคนทุกทุกคนนะต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็มาถึงที่นี่ผ่านตมยากไหม ก็คือพอเราถึงตมนะคะ เราก็ยื่นเอกสารให้กับตมทุกอย่างเลยนะคะ ก็ผ่านค่ะ ก็ไม่ได้ถามอะไรมากนะคะ พอมาถึงมาร์เซย์ก็เรียบร้อยด้วยดีค่ะ ผ่านไปด้วยดีค่ะ พอมาถึงนะคะ เราก็มีพอดีแฟนเรานะคะ นัด จองวัคซีนไว้ให้นะคะ เป็นไฟเซอร์เข็มแรกเลยนะคะ แล้วก็ไปฉีดที่ร้านขายยานะคะ ที่ pharmacie นะคะเภสัชกรเนาะเขาก็ฉีดให้เรานะคะ โอ้โห รู้สึก <laughs> เจ็บนะคะ เจ็บ ใครบอกไม่เจ็บนะ แล้วก็ตื่นเช้ามามีอาการปวดแขนนะคะ ปวดแขนที่ฉีดนะคะ ข้างที่ฉีดนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ แต่ก็ก็บวมนิดหน่อยนะคะ บวมนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีไข้ไม่ปวดหัวนะคะ พอยกยกแขนได้ไม่สุดแขนอะนะคะ ยกแขนได้ครึ่งหนึ่ง แต่ก็โอเคค่ะ พอพอทนได้นะคะ ก็ทานยาแล้วก็ ทานน้ำเยอะๆ อย่างขอคำแนะนำจากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็บอกว่าให้ทานน้ำเยอะๆนะ เราก็ทานน้ำเยอะๆนะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ รอดูซิว่าวันสองวันนี้จะหายไหมนะคะ การเดินทางครั้งนี้นะคะทำให้ติ๊กได้เห็นเพื่อนร่วมเดินทางหลายคนเลย แล้วก็บังเอิญมากไปเจอคุณนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นเพจที่เราชอบมากครูนิดหน่อยนะคะ โอ้โห ได้เจอนางตัวเป็นๆเลย <laughs> นะคะ ก็ขอถ่ายรูปด้วยแหละ เมื่อคืนเขามีพาเหรดของ La Fête de Noël นะคะ ก็คืองานเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เขาก็มีการเต้นรำนะคะ ก็มีขบวนพาเหรดนะคะ ก็เลยได้ถ่ายรูปมานิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก ซึ่งเราเพิ่งมาถึงด้วยแหละ เราก็เหนื่อย แล้วเราก็เพิ่งได้รับวัคซีน ซึ่งมันเป็นการเสี่ยงมากที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยหลบๆเลี่ยงๆมานะคะ แล้วก็พักผ่อนนะคะ บ้านแฟนติ๊กอยู่ทางใต้นะคะ คือเมืองมาร์เซย์อยู่ทางใต้ แต่เราไม่ได้อยู่ตัวเมืองมาร์เซย์นะ เราอยู่นอกจากตัวเมืองมาร์เซย์ห่างประมาณ ห้าสิบ กิโลได้นะคะ ซึ่งก็ทางนี้จะมีแต่ความหนาว <laughs> ไม่มีหิมะตกนะคะ นานๆทีจะมีหิมะตกนะคะ แต่ถามว่าถ้าเราอยากเล่นหิมะเราจะไปไหน ก็เราก็ขับรถขึ้นภูเขาไปนะคะ ขึ้นไปทางเหนือนิดๆนะคะ เราก็จะเจอหิมะ เจอภูเขาที่มีแต่หิมะนะคะ เราก็ไปเล่นได้นะคะ ตอนนี้นะคะที่ก็ จะขออัปเดตคลิปเรื่อยๆนะคะ สัญญาว่าจะอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะคะว่า เราอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตยังไงนะคะ ซึ่งติ๊กมีเวลาที่นี่ก็ประมาณ ห้า เดือนนะคะ ก็ขอใช้ที่นี่พื้นที่ตรงนี้ให้มีความสุข แล้วก็จะแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ